ฮาลาบาลาป่าลับใต้ฟากฟ้าที่มี เสียง ถ้าคุณคิดว่าความมืดในป่าเป็นแค่เงาลองฟังสิ่งที่ป่าบอก เรา นี่คือฮาลาบาลาที่ซ่อนเรื่องจริง และเสียงที่คนท้องถิ่นไม่อยากพูดถึง คนบางคนบอกว่าได้ยินเสียงร้องตอนกลางคืน บางคนเห็นไฟประหลาดลอยในหมอก เรามาดูความจริงเบื้องหลังเสียงเหล่านั้นกัน ฮาลาบาลาเป็นผืนป่าฝนเขตร้อนทางใต้ของไทย เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ถูกอนุรักษ์เพราะความหลากหลายทางชีวภาพ ในหมู่บ้านใกล้ป่า มีเรื่องเล่าว่ายามค่ำคืน ผู้คนได้ยินเสียงหญิงร้องไห้แผ่วๆจากในป่า เสียงที่ไม่เหมือนนกหรือสัตว์ใดๆ บางคนเรียกเธอว่าเจ้าหญิงแห่งหมอก คนเล่าว่าเธอเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่หลงทางในป่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่และนักอนุรักษ์ยืนยันว่า ป่าแห่งนี้มีสัตว์กลางคืนหลากหลาย เสียงที่ไม่ชินหูก็อาจมาจากค้างคาว หรือสัตว์เลื้อยคลาน แต่มีบันทึกการพบจุดไฟประหลาด และร่องรอยที่อธิบายไม่ได้ในบางคืน พ่อแก่คนหนึ่งเล่าว่า คืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆมาใกล้ๆบ้าน ตรงกับคืนที่หมอกลงจัด เขาออกไปดูแต่ไม่พบใคร มีเพียงเสียงร้องที่เหมือนเรียกชื่อคนที่จากไป หลังเหตุการณ์นั้น เขาบอกว่าตั้งแต่กลางคืน เขาไม่กล้าไปเก็บน้ำในป่าอีกเลย บางเสียงอธิบายได้ด้วยธรรมชาติ บางอย่างอาจเป็นการรับรู้ของมนุษย์ในความมืด แต่สำหรับชุมชน เรื่องเล่าเหล่านี้ยึดโยงกับความทรงจำและการเตือนใจ ว่าป่ามีพลังและไม่ควรถูกละเมิด เราอาจไม่สามารถพิสูจน์ทุกเสียง แต่การเคารพป่าและฟังเรื่องเล่าท้องถิ่นทำให้เราเข้าใจมากขึ้น บางครั้งความกลัวก็เป็นหน้ากากของความเคารพ